บ้านปางหมูเป็นอีกแหล่งหนึ่งของการผลิตสินค้าโอท็อปในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย จากภูมิปัญญาการจักสานกุ๊บไตที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน จากกุ๊บไตที่ใช้กันแดดกันฝนในชีวิตประจำวัน พัฒนามาเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อ ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ คุณป้าหลง นางละบุญอาริยะ ชาวบ้านบ้านปางหมู ซึ่งปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว แต่ป้าหลงก็ยังคงสานกุ๊บไตที่เป็นมรดกตกทอดด้านภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษกว่า สามสิบ ปี
อายุสิบเอ็ดปีอ่ะพอดีแม่ป้าทำมาตั้งแต่ นั้นป้าก็เลยทำมาจนถึงเดี๋ยวนี้เนาะพอดีอยากอนุรักษ์อันประเพณีวัฒนธรรมไว้อะเนาะ เป็นรายได้ เนี่ยส่งเสริมครอบครัวตัวเอี้ย ป้าก็เอาตอกอะเนาะ เอาตอกมาแล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วก็ มาจักจักก็เหลาแล้วก็มาขึ้นโครงสานเป็นใบ มีสองสามลายจะมีลายสามลายดอกพิกุล ลายธรรมดาเนี่ยเนาะพอดีถ้าเสร็จแล้วก็วาดว่าอะไรก็ลงแลกเกอร์ลงสี ประมาณสองวันสองวันก็จำหน่ายได้อะ
การสานกุ๊บไตนอกจากจะเป็นการสืบทอดและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเอาไว้ ปัจจุบันก็ยังเป็นรายได้ที่เป็นอาชีพหลักของคุณป้าหลง โดยมีผู้ที่สนใจมารับซื้อกุ๊บไตของคุณป้าถึงบ้าน เพื่อนำไปจำหน่ายต่อเป็นของฝากหรือของตกแต่งประดับบ้าน ด้วยราคาส่งที่ไม่แพงนัก ทำให้กุ๊บไตของคุณป้าได้รับความนิยม และมีลูกค้ามารับซื้อไปจำหน่ายต่อ จนผลิตกุ๊บไตแทบไม่ทันเลยทีเดียว
ป้าสานนี่ก็ ประมาณเดือนหนึ่งจะได้ประมาณสามสิบกว่าใบเนี่ย พอ มันจะมี คนมาซื้อหาบซื้อแถวบ้านเนี่ยเนาะพอดีป้ามันต้องได้ไป ไปจะมาสั่งถึงบ้านนี่เด้อ เปิ้นมาฮับเอาตลอดเนี่ย อันถ้าใครสนใจก็มาซื้อที่ป้าป้าหลงป่าหมูเนาะเบอร์โทรศัพท์ป้าก็ ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์สามสองเจ็ดแปดเก้าเนาะ
ทุกวันนี้คุณป้าหลงก็ยังคงใช้เวลาอยู่กับบ้านสานกุ๊บไต นอกจากว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนและครอบครัว ก็ยังเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เอาไว้ให้คงอยู่ต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจต้องการกุ๊บไตไปจำหน่ายต่อ ไปสั่งทำกุ๊บไตได้ที่ป้าหลง บ้านปางหมู โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สาม สอง เจ็ด แปด เก้า